ทัพภาคที่ 3นามนักรบ ไม่เคยสยบยิ่งในเกียรติศักดิ์ศรี เราทุกคนยึดในความดี ที่ยอมพลีหากใครลุกบุกแดนไทย
ความขัดแย้งเกี่ยวกับกรณีที่ทหารลาว บุกรุกพื้นที่บริเวณชายแดนไทย ที่บ้านร่มเกล้า อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก ทำให้เกิดการสู้รบ เกิดการบาดเจ็บ และสูญเสียชีวิตของทั้งสองฝ่าย ทั้งลาว ทั้งไทย ที่ต่างก็มีความผูกพันในสายเลือดร่วมกัน ความเป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน กำลังถูกแยกออกไป ด้วยสาเหตุที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ บ้านร่มเกล้า อยู่ห่างจากอำเภอชาติตระการ ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ประมาณ 70 กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดพิษณุโลกประมาณ 200 กิโลเมตร หากนับระยะทางชายแดนไทยลาว จะอยู่ห่างประมาณ 8 กิโลเมตร ภูมิประเทศส่วนใหญ่ เป็นทิวเขาสลับซับซ้อนและสูงชัน ราษฎรเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง จำนวน100 ครอบครัว 680 คน เดิมพื้นที่แห่งนี้ เป็นเขตฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ เขตงาน 2 3 และ 4 ซึ่งรู้จักกันในนาม ภูขัด ภูเมี่ยง และภูสอยดาว จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2525 ได้ดำเนินการตามนโยบายของคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรี ที่ 66/23 และ 65/25 ทำให้กองทัพภาคที่ 3 สามารถทำลายฐานที่มั่นของฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในภาคเหนือได้จนหมดสิ้น รวมทั้งได้นำผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ซึ่งเข้ามามอบตัว เข้าไปจัดทำระเบียบหมู่บ้านใหม่ในพื้นที่ ด้วยการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ตามโครงการพัฒนาพื้นที่เพื่อความมั่นคง ทำให้ราษฎรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น รวมทั้งได้จัดสร้างเส้นทางคมนาคม เข้าถึงแต่ละหมู่บ้าน จนกระทั่งเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2530 ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน กองกำลังไม่ทราบฝ่ายประมาณ 30 คน ได้ใช้อาวุธยิงเข้าไปในหมู่บ้านร่มเกล้า เผารถแทรกเตอร์ คนขับรถและราษฎร เสียชีวิตรวม2 คน บ้านเรือนราษฎรเสียหายจำนวนหนึ่ง วันที่ 1 มิถุนายน 2530 ทหารลาวจำนวนหนึ่ง ได้รุกล้ำเข้ามาในเขตไทย จับราษฎรไทยไป7 คน ขณะกำลังทำไร่อยู่ และนำไปขังไว้ที่บ้านบ่อแตน แขวงชัยบุรี ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ระหว่างนั้น ราษฎรไทยหลบหนีออกมาได้2 คน แต่ได้ถูกทหารลาวยิงตายไป1 คน ลาวได้เชิญนายอำเภอนาแห้วไปเจรจา ให้ยอมรับว่า ราษฎรไทยลักลอบเข้าไปจริง แต่ไม่เป็นผล ไทยไม่สามารถจะยอมรับได้ เนื่องจากบริเวณที่ราษฎรเข้าไปทำไร่นั้นเป็นเขตแดนไทยอย่างแน่นอน จากนั้น ฝ่ายลาวได้เริ่มปฏิบัติการรุนแรงขึ้น โดยเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2530 กำลังฐานลาวประมาณ1 กองพัน ได้รุกเข้ามาโจมตีฐานปฏิบัติการฐานพรานที่บ้านร่มเกล้า ด้วยอาวุธปืนนานาชนิด การปะทะเป็นไปอย่างดุเดือดรุนแรงนานถึง3 ชั่วโมง แต่ไม่สามารถจะยึดฐานปฏิบัติการแห่งนี้ได้ ฐานลาวต้องแตกกระจายกลับไป พร้อมทั้งทิ้งศพฐานลาวที่เสียชีวิตไป2 ศพ รวมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์มากมาย พิสูจน์ทราบภายหลังว่า ฐานลาวเสียชีวิตทั้งหมด 11 คน และบาดเจ็บจำนวนหนึ่ง กำลังของฝ่ายเรา จะออกทำการตรวจค้น พิสูจน์ทราบพบว่าที่แนวชายแดน ได้มีทหารลาวเข้ามาบุกรุกตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ที่เนิน 1428 ลึกเข้ามาในเขตไทยประมาณ 2 กิโลเมตร ทางกองทัพภาคที่ 3 จึงได้ประกาศแจ้งเตือนให้ฝ่ายลาวได้ทราบว่า ได้รุกเข้าไปในเขตไทย ขอให้ถอนทหารออกไป แต่ไม่ได้รับการตอบสนองจากฝ่ายลาวแต่ประการใด กลับมีการส่งกำลังเพิ่มเติมเข้ามาอีกเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งโฆษณาชวนเชื่อ อ้างว่าบริเวณแห่งนี้เป็นดินแดนของประเทศลาว การแก้ปัญหาในขั้นต้น ทางฝ่ายไทยพยายามใช้สันติวิธี ด้วยการติดต่อหารือกับฝ่ายลาวในระดับท้องถิ่น และระดับสูงที่กรุงเทพมหานคร และที่เวียงจันทร์ เพื่อให้มีการเจรจาทางการทูต แต่ไม่ได้ผล ฝ่ายลาวไม่ยอมเจรจาด้วย จากเอกสารหลักฐานที่มี เป็นสิ่งยืนยันได้แน่ชัดว่า พื้นที่บริเวณบ้านร่มเกล้าเป็นของไทยอย่างแน่นอน คือจากหลักฐานสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส ปีคริสตศักราช 1907 ได้ระบุอย่างแน่ชัดว่า เขตแดนเมืองหลวงพระบาง นับตั้งแต่ทิศใต้ในแม่น้ำโขง ที่ปากน้ำเหือง และต่อไปตามลำน้ำเหือง จนถึงที่แรกเกิดน้ำนี้ ที่เรียกว่าภูเขาเมี่ยง ให้ถือเอาแม่น้ำเหืองเป็นเส้นเขตแดน ส่วนในช่วงที่แม่น้ำเหือง แยกออกเป็นลำน้ำเหืองป่าหมัน และลำน้ำเหืองงานั้น ให้ถือเอาลำน้ำซึ่งมีบ่อเกิดจากภูเขาเมี่ยง อันได้แก่ลำน้ำเหืองงาเป็นเส้นเขตแดน และจากหลักฐานแผนที่ ซึ่งได้จัดทำจากภาพถ่ายทางอากาศ ชุด L7017 ฉบับที่ถูกต้อง ก็ยังยืนยันแน่ชัดว่า เส้นแบ่งเขตชายแดนไทยลาว ยึดถือตามแนวลำน้ำเหือง หลักฐานอีกฉบับหนึ่งก็คือ แผนที่ที่ลาวใช้ในราชการ โดยโซเวียตเป็นผู้จัดทำขึ้น ในปีคริสตศักราช 1987 ยังยืนยันแน่ชัดว่า เส้นแบ่งเขตชายแดนไทยลาว เป็นไปตามแนวลำน้ำเหือง นอกจากนั้น ชาวม้งที่บ้านร่มเกล้า ซึ่งเคยอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้มานาน ได้กล่าวยืนยันว่า พื้นที่บริเวณบ้านร่มเกล้าเป็นของไทยอย่างแน่นอน
ผมยืนยันได้ครับ คนเฒ่าคนแก่ที่ยังไม่ตายเคยอยู่สมัยก่อนมันเคยอยู่มายัง พ่อเฒ่าที่ผมพามานี่ยังเขายังไม่ตายนะครับเขายังมีอยู่นะครับ เพราะว่ามันตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสปกครอง ลาวนะครับ ตั้งแต่พวกผมเป็นเด็กๆเขาเก็บภาษี เอาเฉพาะลีน้ำเหืองฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นว่าไม่เป็นของลาวนะครับ เพราะว่ามันเป็นสองหมู่บ้านที่อยู่ยอดน้ำเหืองจะสุดกับ ภูเมี่ยงนะครับ เพราะว่ามันยอดน้ำเหืองฝั่งหมู่บ้านที่ฝั่งโน้นฝรั่งเศสเขาบอกว่าเป็นของไทยนะครับมันยืนยันมันเคย ยืนยันหรือว่ามันการไปมาที่พวกผมเคยรู้ตั้งแต่ก่อนพวกผมเป็นเด็กๆมาหรือว่าพ่อแม่เขาเคยอยู่มานะครับ แล้วก็ หลังจากฝรั่งเศสออกมาออกจากพื้นแผ่นดินลาวไปแล้วให้ลาวเป็นเอกราชลาว แล้วก็ลาวปกครองด้วย พระราชอาณาจักรลาวนะครับ ก็ใช้ไอ้น้ำเหืองนี่ว่ากั้นเป็นแดนระหว่างลาวกับไทย
ส่วนที่ลาวกล่าวอ้างว่า เส้นเขตแดนที่ลาวยึดถือ คือลำน้ำเหืองป่าหมัน ซึ่งต้นน้ำเกิดจากภูสอยดาวนั้น ย่อมเป็นการไม่ถูกต้อง เพราะภูสอยดาว ไม่มีระบุอยู่ในสนธิสัญญา สำหรับลำน้ำเหืองป่าหมัน ที่ลาวอ้างว่าเป็นเส้นเขตแดนนั้น ก็เป็นเพียงร่องน้ำเล็กๆ ซึ่งเมื่อคณะทูตจาก 34 ประเทศ ได้เดินทางมาดูสถานการณ์ที่บ้านร่มเกล้า เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2531 ต่างก็กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะโดยหลักสากลแล้ว การกำหนดเขตแดน จะใช้ร่องน้ำลึก หรือแนวสันเขาเป็นหลัก ดังนั้น หลักฐานต่างๆที่ลาวนำมากล่าวอ้าง จึงไม่เป็นการถูกต้อง เมื่อการดำเนินการทางการทูตไม่เป็นผล กองทัพภาคที่ 3 ในฐานะที่รับผิดชอบพื้นที่นี้ จำเป็น ต้องเปิดยุทธการภูสอยดาว เพื่อกวาดล้างกำลังฐานลาวให้ออกไปจากแผ่นดินไทย แต่เนื่องจากภูมิประเทศเป็นภูเขาสลับซับซ้อนที่สูงชัน ฝ่ายตรงข้าม ได้ดัดแปลงฐานที่มั่นอย่างแข็งแรง ทำให้การปฏิบัติการเป็นไปอย่างยากลำบาก ดังนั้น ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2531 กองทัพอากาศ จึงได้ส่งเครื่องบิน F-5E เข้าสนับสนุนการปฏิบัติการของฝ่ายภาคพื้นดิน ต่อที่หมายที่ตั้งกำลังทหารลาว ท่ามกลางการต่อต้านจากอาวุธของฝ่ายตรงข้ามจำนวนมาก ทั้งปืนต่อสู้อากาศยานและจรวดแซม ซึ่งเป็นจรวดนำวิถี ทำให้กองทัพอากาศไทย สูญเสียเครื่องบิน F-5E ไปลำหนึ่ง เพราะถูกยิงด้วยจรวดแซม7จำนวนมาก นาวาอากาศตรีสุรศักดิ์บุญเปรมปรี นักบินผู้กล้าหาญ ดีดตัวออกจากเครื่องบิน โดดร่มลงอย่างปลอดภัย ส่วนเครื่องบินตกลงที่บริเวณบ้านบ่อภาคในเขตไทย การปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ ยังคงดำเนินต่อไป เพื่อกดดันให้กำลังทหารลาว ไม่สามารถปฏิบัติการต่อฝ่ายไทยได้อย่างเต็มที่ สามารถทำลายฐานที่ตั้งกำลังของฝ่ายลาวได้จำนวนมาก การสู้รบทวีความรุนแรงขึ้น โดยฝ่ายลาวและฝ่ายไทย ต่างก็โหมกำลังเข้าหากัน มีการต่อสู้อย่างรุนแรง ทั้งเครื่องยิงลูกระเบิด ระเบิดมือ และอาวุธปืนเล็ก แต่ฝ่ายลาวได้พยายามเพิ่มเติมกำลังเข้ามาอยู่ตลอดเวลา ท่ามกลางการสู้รบอันหนักหน่วง ทำให้ราษฎรบ้านร่มเกล้า ต้องประสบภัยอันตรายจากการรุกรานของฝ่ายตรงข้าม จึงได้มีการอพยพราษฎรออกจากพื้นที่ โดยเจ้าหน้าที่ทางทหารและฝ่ายบ้านเมือง ได้จัดให้อยู่ในที่ปลอดภัย ภายใต้การคุ้มครองดูแลอย่างดี จากการที่ทหารไทยสามารถเข้าตีที่มั่นและกำลังฝ่ายตรงข้ามได้จำนวนหนึ่ง ทำให้ฝ่ายลาว ได้นำกำลังมาเพิ่มเติม และปฏิบัติการตอบโต้ยึดที่มั่นคืน ทำให้พี่น้องทหารหาญของเราจำนวนหนึ่ง ต้องสูญเสียไป อย่างไรก็ตาม กำลังของฝ่ายเรา ยังมีขวัญและกำลังใจดี เนื่องมาจากความห่วงใย และเอาใจใส่จากผู้บังคับบัญชา ที่จะเดินทางมาเยี่ยมเยียน คอยอำนวยการแก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่อยู่อย่างสม่ำเสมอ ทำให้ทหารไทย สามารถรุกเข้าไปยึดที่หมายที่ฝ่ายตรงข้ามยึดครองอยู่ ยึดได้เพิ่มมากขึ้น คงเหลือที่หมายสำคัญ คือเนิน 1428 ซึ่งมีลักษณะภูมิประเทศที่ยากต่อการเข้าโจมตี สิ่งที่ทำให้เกิดกำลังใจสูงสุดก็คือ การที่นักรบผู้กล้าหาญจำนวน 5 นาย ได้รับพระราชทานเหรียญกล้าหาญ เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2531 คือนาวาอากาศตรีสุรศักดิ์บุญเปรมปรี ร้อยเอกวัฒนชัยคุ้มครอง ร้อยโทสุพจน์มาลานิยม ร้อยโทสุรสิทธิ์ประกอบสุข และจ่าสิบเอกอัฐมิพลสรรพอาสา เพื่อเป็นเยี่ยงอย่าง เป็นเกียรติประวัติแก่ตนเอง และวงตระกูลสืบไป และนอกจากนี้ ยังมีผู้กล้าหาญอีกหลายนาย ที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาต่อไป จากกรณีที่บ้านร่มเกล้านี้ ทำให้พี่น้องประชาชนไทย ได้แสดงออกถึงความรักชาติ และหวงแหนในแผ่นดิน ไม่พอใจต่อการกระทำของฝ่ายลาว ที่รุกล้ำเข้ามาในดินแดนไทย จึงได้ร่วมกันชุมนุมประท้วง เพื่อแสดงประชามติ ให้รัฐบาลได้เร่งดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้โดยเร็ว เนื่องจากทุกคนมีความรู้สึกหวงแหนแผ่นดิน ที่บรรพบุรุษของเรา ได้เสียสละชีวิต และเลือดเนื้อรักษาไว้ให้จนถึงทุกวันนี้ รวมทั้งได้มีการเสียสละ ให้กำลังใจ แก่พี่น้องทหารหาญที่ปฏิบัติหน้าที่ โดยการมอบเงิน สิ่งของ เครื่องอุปโภคบริโภค และจดหมายจำนวนมาก แก่พี่น้องทหารหาญที่อยู่ในแนวหน้า จากการปฏิบัติการทางทหารอย่างรุนแรง ได้สร้างความเสียหายให้กับกองกำลังฝ่ายรุกรานอย่างมากมาย และจากการชุมนุมประท้วงของพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ ทำให้เกิดแรงกดดันต่อฝ่ายลาวเป็นอย่างมาก ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2531 ประเทศไทยจึงได้รับการติดต่อขอเจรจายุติการสู้รบจากประเทศลาว ซึ่งพณท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรีของไทย ได้มีหนังสือตอบรับการขอเจรจา กำหนดนัดประชุมกันในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2531 ที่กรุงเทพมหานคร ผลการเจรจาระหว่างผู้แทนทางทหารทั้งสองฝ่าย ได้ตกลงให้ทั้งสองฝ่ายทำการหยุดยิง ตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2531 เวลา 8 นาฬิกา ให้แยกกำลังออกจากกันในแนวปะทะปัจจุบัน ฝ่ายละ 3 กิโลเมตร ภายใน 48 ชั่วโมง นับตั้งแต่เวลาเริ่มหยุดยิง รวมทั้งให้มีการจัดคณะเจ้าหน้าที่ประสานงานทางการทหาร พิสูจน์ตรวจแนวชายแดน และประสานการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดทันทีที่หยุดยิง หลังจากหยุดยิงไปแล้ว 15 วัน ให้มีการเจรจาทางการทูตกัน เพื่อกำจัดข้อขัดแย้งที่มีอยู่ กับเส้นเขตแดนไทยลาว โดยยึดเอาสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส ปีคริสตศักราช 1907 และแผนที่ที่เกี่ยวข้อง มาพิจารณากัน และเมื่อวันที่ 19 และ 20 กุมภาพันธ์ 2531 คณะเจ้าหน้าที่ประสานงานร่วมทางทหารไทยลาว ได้ตกลงจัดหารือกัน โดยในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2531 หารือกันที่บ้านล่มเกล้า อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2531 หารือกันที่บ้านเมืองแพร่ เมืองบ่อแตน แขวงชัยบุรี ท่ามกลางบรรยากาศแห่งมิตรภาพของทั้งสองฝ่าย โดยตกลงถอนทหารจากแนวปะทะเป็นระยะ 3 กิโลเมตร ตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2531 ตามข้อตกลงซึ่งลงนามกัน และแลกเปลี่ยนข้อตกลงกัน กลางลำน้ำเหือง บ้านเมืองแพร่ อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย ท่ามกลางความยินดีของสื่อมวลชน และพี่น้องประชาชนของทั้งสองฝ่าย จากนี้ต่อไปก็จะเป็นการปฏิบัติตามข้อตกลงที่ได้ให้ไว้แก่กัน ความสงบสุขและสัมพันธภาพ ระหว่างบ้านพี่เมืองน้อง ได้กลับคืนมาสู่ดินแดนแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง เป็นที่หวังของประชาชน ทั้งชาวไทยและชาวลาวว่า จะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเช่นนี้เกิดขึ้นอีกต่อไป